วันนี้คุณตาจะมากินผัดไทยโชว์ คุณตาใส่พริกเผ็ด บนเผ็ดพี่น้องใส่พริกเสิร์ฟคุณยายตำพริกเองนะ เออเนาะ น้อยไหมอะ
Wow.
เผ็ดอะ เออแล้วก็ใส่พริกไปซะเยอะเลยนะคะคุณตาเนาะ เอาใส่อีกไหมพริกอะ
Noch einmal.
<laughs> นกไก่มัน เมื่อซื้อๆจ้ะล่ะ
Na.
ไหนโอเคอร่อยไหม
Mhm.
อร่อย อร่อยมาก
Mhm. Wow, scharf.
ๆโอ้ใส่พริกจะเป็นช้อนๆใช่เนาะ พริกยายปลาตำเองนะแต่คุณตาเนี่ยเล่นใส่เป็นซ้อนเลยนะแค่คุณยายใส่แค่นิดเดียวยังเผ็ดเลยนะ <laughs> ยายปลาตำเองนะ คุณตาเล่นใส่ซะ เผ็ดสินั่น ชาร์ปนะ
Mhm.
คุณตากินโชว์ผัดไทย ในต่างแดน อร่อย แต่เผ็ด <laughs> ใส่พริก
Mhm.
ใส่นี่นี่
Mhm.
กัดเลยงบงบเนี่ยตรงเนี้ยเนื้อค่ะโซนโย อยู่กันหนาวเว้ย <laughs> กูดไหม
Mhm. Ja. Warum so scharf nur ein bisschen von deinem Klumpen da?
โอ้ชิลี่อีกเมกอะไรเนี่ยนี่เขาเฟ้นไกลเลยเท่ พี่ชาร์ปเนี่ยดูเล่นใส่โซฟินเมกโซฟิน ใส่พริกเยอะแล้วมาโทษพริกว่าทำไมเผ็ดจริง กุ้งอีกเมกไอ้ฟอนเดียทั้ง เซ็กหรืออักมัน
Und da bin noch ich.
อือ
Mhm.
น้ำตาลไม่มีการใส่นะคะใส่แค่ที่ยายปลาทำนะจ๊ะ แกไม่ชอบกินเผ็ด เอ้ยไม่ชอบกินหวาน ต้องลดปริมาณการหวานลง
Oh.
นะนี่ซูซืดซักดูนี่เมคนิกเมิร์กซูซืด
So nicht. Du.
โอ้ยส่วนโซฟิน เวหุงอ่ะเวนหุงอ่ะเอ็นเซนเนาะ
Mhm.
กุ้งโอเค
Mhm. Mhm.
เห็นไหมผักสีเขียวเปิ้นบ่กินจ้ะ <laughs> ชาบ
Nicht so viel.
นี่โซฟินชาบอะ
Mhm.
นกไหม
Oh, oh.
ชาบ
Na, scharf genug.
<laughs> ถ้าเมิกอีกหัดยังหัดโซฟินอ่ะ
Ja, ja, ja. Nur schon.
ดู จานใหญ่ๆแกกินเกือบหมดพี่น้องดู <laughs> เดี๋ยวยายลองชิมสิแกเติมเครื่อง มันรสชาติยังไงนะแกบีบมะนาวใส่นะคะ ว่ารสชาติที่แกเติมไปเป็นยังไงนะ โอ้แต่จานเต็มๆเลยนะแกกินกับมดเลยจ้ะ เก่งนะ ก็โอเคอะอร่อยด้วยพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า